สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์สดุดีบทที่25นะครับข้อที่9ถึง14นะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าลักษณะของคนที่พระเจ้าทรงสอน ก่อนหน้านั้นเรารู้ว่าพระองค์ทรงสำแดงวิถีของพระองค์กับคนที่ใจแสวงหาใจสงบรอคอยและสำนึกในความผิดพลาด และมาในบทที่25ข้อ9ถึง14ก็จะพูดถึงลักษณะ2ประการของคนที่พระเจ้าพร้อมจะสอนกับเขานะครับผมอยากจะอ่านนะครับพระองค์จะทรงนำพาคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูกทรงสอนมาลาคาของพระองค์แก่คนใจถ่อมพระมรรคาทั้งสิ้นของพระเยโฮวาเป็นความเมตตาและความจริงแก่บรรดาคนที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาโอวาทของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงอภัยความชั่วของข้าพระองค์เพราะมันใหญ่โตนักผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระยาเวห์พระองค์จะสอนผู้นั้นในทางที่เขาเลือกในพระคัมภีร์ในตอนนี้ในข้อที่4ถึงข้อที่8เนี่ยนะครับคนที่พระเจ้าต้องการจะเปิดเผยวิถีของพระองค์คือคนที่แสวงหาสงบและก็สำนึกในความผิดพลาดแต่ตอนนี้เราพูดถึงลักษณะ2ประการของคนที่พระเจ้าต้องการจะสอนเขา1ก็คือคนใจถ่อมคนใจถ่อมคืออะไรพระคัมภีร์ในข้อ9บอกว่าพระองค์จะทรงนำคนใจถ่อม นะครับ คำว่าถ่อมใจนะครับในจากภาษาเดิมว่าอานาฟอานาฟแปลว่า ต่ำต้อย สุภาพ อ่อนโยนยากจน หมายถึงคนนั้นยอมรับฐานะของเขาเป็นคนที่ทำฐานะต่ำต้อย เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ยากจนกว่าคนอื่นอาจจะเป็นคนที่มีเงินมีทองแต่เขายอมลดตัวเองอยู่ในฐานะของคนต่ำต้อยคนต่ำต้อยเขาจะไม่ยกตัวเองขึ้นคำคำนี้ถูกใช้ครั้งแรกกับคนคนหนึ่งชื่อว่าโมเสสพระคัมภีร์ในกันดารวิถีบท12ข้อ3บอกว่าโมเสสเป็นคนที่ถ่อมใจมากยิ่งกว่าคนทั้งปวงดังนั้นเองเราไม่แปลกใจว่าพระเจ้าพร้อมจะสอนคนใจถ่อมแบบโมเสสโมเสสเคยเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจมากกับหลายเรื่องแต่เมื่อเขาถ่อมใจลงกับพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงสอนชีวิตของเขาในข้อที่10พระคัมภีร์บอกว่า มรรคาทั้งสิ้นของพระเยโฮวาเป็นความเมตตาและความจริงตอนนี้ได้พูดถึงว่าดาวิดเองรู้ว่าพระเจ้าทรงสอนคนที่ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดในข้อ11ท่านบอกว่าท่านเป็นคนบาปหนามากบาปใหญ่โตมากแต่เขารู้ว่าการถ่อมใจกับพระเจ้านั้นพระองค์จะเปิดเผยความจริงพระองค์ทรงสำแดงเมตตาและความจริงข้อ10นะฮะ เมตตาและความจริงหมายความว่าพระเจ้าพระองค์พร้อมจะเปิดเผยคนที่ใจถ่อมตอนนั้นมันเกิดขึ้นจากพระเมตตาของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าครับคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปเมื่อเราเห็นพระคุณของพระเจ้าเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป พระเจ้าก็พร้อมจะเปิดเผยพระองค์ให้กับเราเมื่อเรายอมถ่อมใจลงยอมรับว่าเราต่ำต้อยพระเจ้าก็พร้อมจะเปิดเผย แน่นอนครับน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเสมอคนที่ยอมถ่อมใจกับพระเจ้าเท่าไหร่พระพรของพระเจ้าจะยิ่งลงมาอย่างชีวิตของเขาเท่านั้นนะครับประการที่2ก็คือคนที่มีความยำเกรงพระเจ้า สังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับในข้อที่12บอกว่าผู้ใดเล่ายำเกรงพระยาเวห์พระองค์จะทรงสอนเขาในทางที่เขาควรจะเลือกนะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ความยำเกรงหมายถึงอะไรความยำเกรงหมายถึง เคารพรักแสวงหาพระวจนะยอมเชื่อฟังพระทัยดำเนินชีวิตยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้าเกลียดชังในสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรักนั่นคือยำเกรงพระเจ้าและคนยำเกรงพระเจ้าพระองค์จะเปิดเผยให้กับเขามากขึ้นเพราะพระคัมภีร์ในสุภาษิตบท1ข้อ7บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของปัญญานะครับคนที่ยำเกรงพระเจ้าทำตามคำของพระเจ้าเชื่อฟังคำของพระองค์เกลียดในสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรักเขาจะเป็นคนที่พระเจ้าพร้อมจะเปิดเผยดังนั้นเองนะครับวันนี้ตั้งคำถามกับตัวเอง ถ่อมใจไหม ยำเกรงไหมถ้าเราถ่อมใจกับพระเจ้าไม่ยกตัวเองขึ้นยำเกรงพระเจ้าทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยเสมอพระองค์จะยิ่งเพิ่มพูนให้เรามีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ยิ่งขึ้นและเราก็จะเป็นคนที่รับการเปิดเผยอย่างไม่หยุดหย่อนจากพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยเหลือครับอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรของหลาย เพราะพระองค์ทรงสอนคนที่ใจถ่อมและคนยำเกรง ขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาข้าหลายที่จะ มีใจถ่อมและยำเกรงกับพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าข้าโปรดยกโทษในหลายครั้งที่หยิ่งผยองและขาดความยำเกรงพระเจ้าเพราะรู้ว่านั่นคืออันตรายและเราจะไม่รับการทรงนำจากพระองค์จึงวิงวอนพระองค์เปลี่ยนแปลงข้าหลายที่จะถ่อมใจและยำเกรงพระองค์เสมอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ชัยพรครับ